งแดงมีทอนบุฟเฟ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะปีใหม่ใช้งานน้อยได้เป็นสีดำดุดันมากๆและออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยสำหรับ Toyota REVO ปี สองพันยี่สิบ Toyota REVO Smart Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเดี๋ยวเราไปชมออปชั่นและรอบคันกันเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะคะได้เป็นโฉมหน้า Rocco และคันนี้นะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์และ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะกระจกมองข้างของเขามาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับเก็บไฟฟ้าตกแต่งด้วยโครเมียมและรีโวคันนี้เป็นรุ่นยกสูงนะคะเขาให้บันไดขึ้นมานะคะบอกเลยว่าริ้วรอยการใช้งานน้อยมากและมือจับก็เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะสำหรับภายในของ Toyota REVO คันนี้นะคะเขาเป็นรุ่น Smart Cab รุ่นยกสูงด้วยค่ะบันไดข้างมีให้เรียบร้อยและมือจับตอนขึ้นนะคะจะได้ขึ้นสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะแต่ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะเราไปชมออปชั่นของเขากันเลยค่ะพวงมาลัยของเขาได้เป็นแบบ multifunction ค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีนะคะโอ้โหออปชั่นจัดเต็มและได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสแบบนี้นะลูกค้าค่ะใช้งานกันง่ายๆไปเลยทีเดียวค่ะวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เล่นได้หมดเลยนะคะและคันนี้ยังเชื่อมต่อระบบบลูทูธให้ด้วยค่ะนี่เลยเราชอบมากๆสำหรับตรงนี้นะคะเขาเป็นตู้เย็นค่ะหรือกล่อง cool box นั่นเองสามารถเก็บความเย็นได้ค่ะแช่น้ำแช่ขนมได้หมดเลยนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะแต่บอกเลยว่าขับสนุกขับสบายมากๆและยังให้ปุ่ม Econ Mode Power Mode มาให้ด้วยค่ะ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะขึ้นสะดวกสบายมากค่ะนี่เลยได้เป็นเบาะหนังและเบาะกว้างด้วยนะคะด้านหลังไม่ต้องปวดหลังกันแล้วค่ะเขามีฟูกแบบนี้นะคะนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้ให้นั่งสบายๆกันไปเลยนะคะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Toyota REVO รุ่นนี้นะคะนี่เลยไฟเบรกดวงที่สามมาเรียบร้อยมือจับได้เป็นแบบโครเมียมและเยาชอบมากๆดวงตาไฟของเขาครอบด้วยสีดำแบบนี้นะคะทำให้ดุดันเท่มากๆเลยค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะนี่เลยเขาตกแต่งซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยดูดุดันมากๆเลยนะคะและยังได้เป็นล้อแม็กยางของเขาได้เป็นยาง Bridgestone ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะเราไปชมภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะสำหรับ Toyota REVO คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยสะอาดมากๆค่ะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะนี่เลยคานด้านหน้าเดิมๆจากโรงงาน คิว ซี ต่างๆสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยค่ะสัญลักษณ์ต่างๆก็อยู่ครบเช่นกันค่ะน็อตต่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงตาไฟนะคะน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะไล่ขึ้นไปบนฝากระโปรงกันเลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามค่ะ สติกเกอร์ก็อยู่ครบเช่นเคย และนี่เลยฉนวนกันความร้อนของเขานะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ไม่มีคราบฝุ่นดินแดงเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota REVO Smart Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ออปชั่นจัดเต็มมากๆ และดีไซน์ของเขานะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ทาง ที อาร์ คาร์ขอจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษให้เลย ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ บุฟเฟ่เหมาจ่ายไปเลยค่ะ สองแบงค์แดงมีทอน บุฟเฟ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจะได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนาน สาม ปีไปเลย รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการจากบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นนะคะ ถึง สอง ปีเต็ม และก่อนออกเราก็มีการขับสีเคลือบแก้วให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วนะคะ สามารถติดต่อในตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ